Christopher Wright present เนี่ยนะครับแหมขานเรียกชื่อตัวเองเนี่ยนะครับผมในห้องเรียนแบบนี้นะครับก็ทำให้ผมนึกถึงวันเก่าๆที่ผมเรียนหนังสือเมื่อประมาณสัก2ทศวรรษที่แล้วไม่ใช่สิครับหน้าด้านนะครับน่าจะ3ทศวรรษที่แล้วนะครับ <laughs> นะครับตอนนี้ก็45แล้วนั่นเองเนี่ยนะครับนี่คือยูนิฟอร์มผมครับผมเคยเรียนที่โรงเรียน RIS ครับร่วมฤดี International School ผมมีรูปขึ้นมาให้ด้วยครับก่อนที่ผมจะเรียนที่ร่วมฤดีเนี่ยนะครับ RIS เนี่ยผมก็เรียนที่บางกอกพัฒนาครับตอนเด็กๆนี่ครับมียูนิฟอร์มให้เห็นด้วยครับผมเรียนโรงเรียนนานาชาติ top ของประเทศไทยเนี่ยนะครับไม่ได้มาอวดอ้างหรือมาอวยอะไรตัวเองนั่นนะครับแต่แค่จะมาเล่าสู่ฟังเพราะว่าใน2สัปดาห์ที่ผ่านมานี้เนี่ยนะครับก็เป็นประเด็นร้อนที่เห็นกันเยอะเรื่องของยูนิฟอร์มชุดเครื่องแบบนะฮะกับวัยรุ่นหลายๆคนที่จะออกมานะครับเขาเรียกว่าเรียกร้องสิทธิหรือว่าไม่พอใจเนี่ยนะครับซึ่งวันนี้นะครับผมเองในฐานะที่เป็นทั้งนักเรียนและก็เป็นทั้งครูแล้วก็อยู่ทั้งไทยและอยู่ที่ต่างประเทศเนี่ยนะครับก็เลยอยากจะขออนุญาตแสดงความคิดเห็นบวกกับความรู้กับข้อมูลที่แท้จริงเนี่ยนะครับที่ถูกต้องเนี่ยเพื่ออาจจะเป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงเพราะว่ามีคนมาถามผมเยอะมีทั้งนักข่าวมาสัมภาษณ์มีคุณครูหลายคนที่ผมเคยทำงานด้วยนะครับตามโรงเรียนมหาวิทยาลัยต่างๆก็มาถามผมว่าคิดยังไงกับเรื่องนี้ถ้างั้นผมในฐานะเป็นนักพูดขออนุญาตพูดแต่ผมจะพูดดีๆนะครับดังนั้นผมเตือนไว้ก่อนนะครับใครเข้ามาเขียนอะไรที่เป็นด้านลบหรือว่าเข้ามาเขียนแบบไม่สร้างสรรค์เนี่ยนะครับพูดง่ายคือมาเขียนแบบ aggressive เนี่ยนะครับผมเนี่ยนะครับก็จะทำ2อย่างหนึ่งผมว่าจะเก็บรูปไว้เป็นที่ระลึกนะครับแล้วก็ส่งให้กับทางทนายหรือเป็นพวกผู้พิพากษานะครับหรือเป็นพวกอัยการที่ผมสนิทและเป็นลูกศิษย์ผมเยอะมากเลยนะครับให้ก็ไปพิจารณาซิว่าเอ๊ะคนพวกนี้เขาเขียนมาแบบนี้เราน่าจะไปเรียกเงินจากเขาได้ไหมเพราะว่าก็ช่วงนี้ก็ร้อนเงินนะครับหรืออาจจะกดส้วมทิ้งไปเลยนั่นเองนะครับเพราะว่าเราสามารถที่จะคุยกันดีๆแบบ expressive ก็คือแสดงออกเชิงบวกไม่จำเป็นต้อง aggressive กับเรื่องที่มันไม่จำเป็นต้องรุนแรงขนาดนี้เหมือนที่เกิดขึ้นพอนะครับเด็กไม่พอใจก็กูจะด่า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 อยากจะบอกน้องๆนะครับ <laughs> พี่อยากจะสอนน้องๆนะครับในฐานะที่ผมน่าจะเป็นพี่ในหลายๆคนแล้วนะครับวิธีที่ครม.จะต้องคุยกับสวไม่ใช่สวสมาชิกวุฒิสภาและคณะรัฐมนตรีนะครับ <laughs> ครม.คือคนรุ่นใหม่กับสวคือคนสูงวัยอย่างเช่นผมเนี่ยนะฮะที่จริงผมเป็นวัยกลางคนนะครับจะบอกว่าอะไรจะบอกว่าคุยกันแบบ expressive คำแรกของผมวันนี้คือคุยกันแบบ expressive คือแสดงออกได้บอกจุดยืนบอกความคิดเห็นได้แต่ไม่จำเป็นต้องก้าวร้าวและรุนแรงหรือด่าหรือใช้คำหยาบคายเพราะทันทีที่คุณทำอย่างนั้นปุ๊บคุณจะไม่ได้อะไรที่คุณอยากจะได้แน่นอนนั่นเองครับตรงนี้นะครับคำถามคือแล้วผมคิดยังไงกับเรื่องของยูนิฟอร์มก็ถ้าถามผมเนี่ยนะครับการใส่เครื่องแบบมีคนถามเยอะเด็กถามใส่เครื่องแบบแล้วจะเรียนเก่งขึ้นไหม
Okay.
ไม่ได้เก่งขึ้นครับ แล้วการที่ไม่ได้ใส่เครื่องแบบก็ไม่ได้ทำให้เราเรียนเก่งขึ้นนะครับ ดังนั้นมันไม่ใช่ประเด็นครับนะฮะแต่การที่เราจะใส่ยูนิฟอร์มเนี่ยนะครับ เราจะต้องเข้าใจเนี่ยนะครับว่าผมเองก็ภูมิใจกับการที่ผมใส่ยูนิฟอร์มนี้ เพราะหนึ่งมันทำให้ผมรู้สึกว่าผมนะฮะเป็นหนึ่งของโรงเรียนที่ผมนั้นรู้สึกรักและเคารพและรู้สึกเป็นเกียรตินั่นเองครับ ดังนั้น
Okay.
การใส่ยูนิฟอร์มมันก็คือ show honor ก็คือการแสดงเกียรติ show respect ก็คือแสดงความเคารพเนี่ยนะครับ show love ก็คือแสดงความรัก show unity แสดงความเป็นหนึ่งเนี่ยนะครับ กับโรงเรียนหรือองค์กรที่เขาก็จะมอบอะไรดีๆ ให้กับเรานั่นเองครับ ดังนั้นอยากจะบอกเลยนะครับว่าการที่เด็กวัยรุ่นบางท่านนะครับ มาเรียกร้องมันเป็นสิทธิมันเป็นสิทธิประทานโทษนะครับ เราเรียกว่า individual right individual rights แปลว่าสิทธิส่วนบุคคล แต่คุณต้องเข้าใจนะครับว่า individual rights มันจะต้องมีอีกหนึ่งอย่างก็คือเขาเรียกว่า collective rules ก็แปลว่ากฎนะฮะของส่วนรวมนั่นเองครับเขาเรียกว่ากฎหมายกฎกติกามารยาทถ้าคุณนั้นอยากจะเรียกร้องต้องมีอยากจะได้กฎอย่างเช่น อยากได้อิสรภาพในการแสดงออก อยากได้ประชาธิปไตย แต่กฎนี้กูไม่ชอบกูก็ไม่เอาอย่างเงี้ยหรืออย่างเช่นในเคสที่กำลังเป็นข่าวก็คือไม่อยากใส่ชุดนักเรียนนะครับ หรืออาจจะอยากจะทำผมนะฮะโอเคทำผมผมก็เข้าใจนะคือครับ ทรงผมทรงเดียวแบบบ๊อบนะฮะเหมือนอะไรเงี้ยโอเคมีอิสระในเรื่องของการไว้ผมบ้างก็ดีนะหลายโรงเรียนเขาก็เปิดใจแล้วเนี่ยนะครับ อันนั้นเห็นด้วยแต่ถ้าจะมาแบบโมฮอคหรือจะมาแบบ อันนั้นก็อาจจะต้องพิจารณานิดหนึ่งครับแต่อยากจะบอกว่านะครับคือแต่ถ้าไม่เคารพธงชาติ หรือจะไม่ทำโฮมรูลหรือจะไม่ทำอะไรหลายๆอย่างเนี่ยมันจะมีปัญหานะครับน้องครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าจะมีเด็กหลายคนก็จะบอกถ้างั้นกูก็ไม่อยากเล่นพละ กูก็ไม่อยากจะเข้าห้องเรียนนี้ กูก็จะไม่กินอาหาร กูจะสั่ง Grab มากิน คือมันก็จะกลายเป็นโรงเรียนที่มันมี chaos ก็คืออะไรครับ คือความยุ่งเหยิงวุ่นวายนั่นเองครับ มันไม่มี order ดังนั้นการมีกฎหมายเขาเรียกอะไรครับ law and order ก็แปลว่ามีกฎหมายแล้วก็มีการเขาเรียกว่าระบบระเบียบนั่นนะครับ ในการที่จะต้องมาอยู่รวมกัน ดังนั้นอยากจะบอกนะครับว่ามนุษย์เราเป็นสัตว์สังคมนะครับ ถ้าคุณไม่ชอบนะอยู่ในสังคมที่เขาใส่ยูนิฟอร์มกัน คุณก็ต้องไปเรียนโรงเรียนอื่น หรือนะครับไปเริ่มโรงเรียนของตัวเอง แล้วก็ไปสร้างโรงเรียนของตัวเอง แล้วก็ไปเปิดโรงเรียนที่แบบมีกฎที่แบบที่คุณอยากจะทำนั่นเองครับ แต่เราจะไปว่าโรงเรียนว่าโอ้โบราณ หัวโบราณเก่าไม่เคารพสิทธิ์อะไรนี้ไม่ใช่นะครับ เพราะว่าเราเองก็ต้องเคารพโรงเรียนด้วยว่าโรงเรียนเขาก็มี traditions ก็คือประเพณีเขามี culture ก็คือวัฒนธรรมนะครับเขามี rules ก็คือกฎกติกามารยาทนะครับ และก็แน่นอนเขามีอาจจะมีบางในประเทศก็มี law ก็คือกฎหมายดังนั้นอยากจะบอกเลยนะครับว่าถ้าถามผมเราต้องเคารพกฎกติกา ไม่ใช่เอากฎกติกูเป็นใหญ่นั่นเองครับ กฎกติกาคือ rules นั่นเองครับ เราจะต้องมี respect นะฮะ we have to be Right นะฮะแต่ไม่ใช่ rights ที่แปลว่าสิทธิ แต่เราก็ต้องรู้จักคำว่า righteousness ก็คือความถูกต้อง ไม่ใช่เอาแต่ความถูกใจของตัวเอง แล้วถ้านะครับแฟร์ๆกันเลยนะครับ ถ้าเด็กวัยรุ่นบางคนบอกประชาธิปไตยประชาธิปไตยทั้งนั้นก็โหวตเลยสิครับว่ามีคนจำนวนมากจะโหวตกันเรื่องของการใส่ยูนิฟอร์มหรือไม่ใส่ยูนิฟอร์ม โอเค น้องๆ บางคนอาจจะบอกแต่โรงเรียนหนูเขาไม่อยากใส่ยูนิฟอร์มกันหมดเลยนะครับแต่อยากจะให้วัยรุ่นทุกคนฟังดีนะครับว่าการใส่ยูนิฟอร์มมันก็แสดงถึงอะไรฮะถึงสถานที่ที่เราอยู่ที่เราเรียน มันคือการแสดงความเป็นทีม ในภาษาอังกฤษคำว่า team ก็คือ together everyone achieves more เราอยู่รวมกัน อย่างเช่นนะครับผมถามคุณหน่อยนะครับ สมมติว่าผมเนี่ยนะฮะเป็นนักฟุตบอลลิเวอร์พูลครับอ่ะแล้วผมอยู่ดีผมบอกว่ากูไม่ชอบสีแดงอ่ะกูอยากจะใส่สีเหลืองเขาก็บอกอ้าวชิบหายแล้วแล้วอีกคนนึงบอกกูไม่ชอบสีเหลืองกูชอบสีเขียวทั้งนั้นไม่ต้องอยู่กันเป็นทีมละคือเราก็ต้องเคารพนี่เคารพ the badge of the team เข้าใจไหมหรือเคารพ the badge of the school นั่นเองนะครับ you should respect นะครับ the badge of the school หรือผมเองเนี่ยนะครับก็เคยได้มีโอกาสไปทำงานเนี่ยนะครับกับทางไปรษณีย์ไทยเนี่ยนะครับขออนุญาตยกตัวอย่างเนี่ยนะฮะนี่ฮะนะส่งของส่งกับไปรษณีย์ไทยนะครับนี่เลยนะฮะตอนนั้นก็ต้องไปทำงานกับเขาเขาก็มียูนิฟอร์ม แล้วผมจะมาพูดได้ไหมบริษัทอื่นไม่เห็นมียูนิฟอร์มเลยทำไมต้องใส่ยูนิฟอร์มแล้วจะไม่ทำงานดีขึ้นไหมมันไม่เกี่ยวหรอกครับ แต่บังเอิญว่าสถานที่แห่งนี้เขาก็มีข้อกำหนดว่าเขาจะให้ใส่ยูนิฟอร์ม มันก็คือทีมฟุตบอลเนี่ยเขาก็อยากให้ใส่สีแดง จะอยู่ทีมเขาไหม จะอยู่โรงเรียนเขาไหม จะทำงานบริษัทเขาไหม ถ้าจะอยู่เราก็ต้อง respect นั่นเองครับ ไม่ใช่จะเรียกร้องเนี่ยนะให้กับตัวเองดังนั้นอยากจะบอกเด็กวัยรุ่นสมัยนี้นะครับว่าคุณก็จะต้องเข้าใจนะครับว่าในทั้งโลกเนี่ยมันมีคำว่า give and take เราจะต้องมีการให้แล้วก็ take กลับมา แต่ผมถามนะครับ แล้วน้องๆ หลายๆ คนที่มีปัญหากับโรงเรียนเนี่ยคุณได้ give อะไรโรงเรียนไปบ้างแล้วไหมนะครับหรือคือคิดว่าฉันคือศูนย์กลางของโลก ซึ่งภาษาอังกฤษเขาเรียก egocentric ego คืออัตตา centric ก็คือฉันคือศูนย์กลางของทุกอย่าง กฎกติกูก็คือกูจะเป็นอย่างนี้ แล้วก็คือผู้ใหญ่บางคนเด็กบางท่านก็อวยกันไปอวยกันมาเนี่ยนะครับ จะบอกนะครับว่า กฎกติกูหรือ egocentric คุณคือจักรวาล สามารถใช้ได้นะครับ แต่คุณต้องไปอยู่ในถ้ำหรืออยู่ในสถานที่ที่คนที่มี culture เดียวกัน culture แปลว่าอะไร จะเป็นความเชื่อความคิดความรู้สึก การปฏิบัติ การพูดจาการทำอะไรไปอยู่รวมกัน แต่คนที่ culture ที่โรงเรียนนี้หรือองค์กรนี้หรือทีมฟุตบอลนี้หรืออะไรก็แล้วแต่นี้นะครับเขามีวัฒนธรรมแบบนี้ ถ้าคุณอยากจะอยู่ คุณก็ต้อง respect เขาด้วย ไม่ใช่ว่าจะคุณยังไม่เคย respect เขายังไม่เคยทำอะไรให้เขาแล้วกะว่าเขาจะต้อง respect คุณแล้วก็ให้คุณทำทุกอย่าง แล้วถ้าวันนี้น้อง A เลือกที่จะไม่เคารพธงชาติ ไม่ไปโฮมรูมไม่ใส่ชุดยูนิฟอร์ม น้อง B ก็บอกถ้างั้นกูก็เลือกที่จะไม่ทำนี่ไม่ทำนี่มันก็จะกลายเป็นนะไม่มีนะครับเรียกว่าไม่มีกฎระเบียบนั่นเองนะครับดังนั้นอยากจะบอกเลยนะครับว่าอีกอย่างหลายคนก็บอกไอ้เนี่ยโรงเรียนนานาชาติ ผม confirm ครับโรงเรียนนานาชาติทุกโรงเรียนในประเทศไทยใส่ยูนิฟอร์มนะครับสำหรับประเด็นนี้ผมแน่นอนครับ
Okay.
คุณคงจะรู้ว่าจุดยืนของผมคืออะไรนะครับ คือ ถ้าเด็กวัยรุ่นหลายคนไม่อยากจะใส่ยูนิฟอร์มนะฮะก็ได้ครับก็ไม่ต้องไปโรงเรียน เพราะนั่นคือกฎของที่โรงเรียนครับดังนั้นอย่าลืมนะครับมันต้องมี rights ผมก็เข้าใจต้องมีสิทธิก็คือสิทธิแต่อาจจะบางอย่างเป็นสิทธิส่วนบุคคลเป็น individual rights แต่เราก็ต้องดู collective rules ก็คืออะไรครับ เราจะต้องดูกฎนะฮะของมวลหมู่ด้วยนะครับ เพราะเราจะเข้าไปอยู่กับสังคม แล้วเราก็จะต้องดูอะไรครับ เราก็ต้องดู respect ก็ต้องมีการเคารพนะฮะสถานที่แล้วเคารพนะสถานที่กับสังคมที่เราจะไปด้วยครับ ไม่งั้นคุณก็จะกลายเป็น egocentric ฉันคือศูนย์กลางของโลก ใช้กฎกติกาเหนือกฎกติกา ซึ่งอันนี้แน่นอนครับ จุดยืนนี้ผมไม่เห็นด้วย ซึ่งใครไม่เห็นด้วยกับผมจะเข้ามาแสดงความคิดเห็นได้นะครับ ผมอาจจะเข้าไปอ่านบ้าง แต่ผมอาจจะไม่อ่านเลยนะครับ เพราะว่าผมได้ไตร่ตรองและได้พูดคุยกับคนมาเยอะ แล้วผมตกผลึกกับคำตอบผมแล้ว ผมอาจจะเข้าไปอ่านบ้างนะครับ เห็นใครแรงๆมาก็นะครับ ก็กดทิ้งเลยนะครับ รู้ใช่ไหมว่าเรากดอะไรทิ้งเนี่ยนะครับ แต่ถ้าแสดงออกในเชิงสร้างสรรค์อยากจะดีเบตกันเพื่อหาทางออกที่ดีร่วมกันได้ เดี๋ยวผมบอกครับ ถ้าเด็กคนไหนไม่อยากใส่ยูนิฟอร์ม ไม่มีปัญหา ผมเข้าใจนะ ว่าถ้าไม่อยากใส่ เออ ผมลืมพูดไปอีกอย่างคือ ตอนที่ผมอยู่ที่โรงเรียนนะครับ มันก็จะมี no uniform day นะครับ คือเดือนละครั้ง เด็กๆก็โวยวายทำไมไม่มีกันทุกๆ สัปดาห์หรือทำไมไม่ใส่ทุกวันเลย ก็มีเด็กบางคนที่โรงเรียนครับก็โวยวายออกมาประท้วงที่โรงเรียนว่าอยากจะใส่แบบชุด private หรือชุด private โรงเรียนเขาก็บอกมานะครับว่า 1 ก็การที่มียูนิฟอร์มมันก็แสดงถึง unity ความเป็นหนึ่ง แสดง team spirit แสดง culture นะครับแสดงนะครับเรียกว่าเหมือนกับ sense of belonging ก็คือการที่เราได้อยู่ในที่แห่งหนึ่ง แต่เขาบอกอย่างที่ผมชอบมากและเห็นด้วยมากคือ การไม่ใส่ยูนิฟอร์มเนี่ยนะครับ การไม่ใส่ยูนิฟอร์มก็อาจจะเกิดเรื่องของความเหลื่อมล้ำได้ เพราะอย่างเช่นที่โรงเรียนผมก็มีทั้งแต่เด็กรวย ผมคือเด็กหนึ่งในเด็กที่จนที่สุดในโรงเรียน ใส่เสื้อผ้าแบบราคาแบบถูกๆ แล้วก็มีไม่กี่ตัว แต่ถ้าน้องคนนึงบางคนใส่เสื้อแพงนะครับ บางคนก็ใส่โป๊มาครับนะครับโป๊บ้างแพงบ้างอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งมันก็จะเริ่มทำให้มันเกิดแบบนะ โดยเฉพาะเรื่องของความเหลื่อมล้ำของการใส่เสื้อผ้าที่มันอาจจะแพง และอาจจะทำให้อีกคนมันรู้สึกว่าเฮ้ยฉันด้อย เพราะก็มีอยู่แล้วนะครับที่โรงเรียนผมสมัยก่อนคือโรงเรียน RS เป็นโรงเรียนเด็กมีตังค์เนี่ยอาร์มานี่บ้างเขาก็จะมาอวดกันว่าฉันใส่ลงเสื้อตัวนู้นตัวนี้ตัวนั้น ซึ่งก็ทำให้พวกผมเนี่ยก็ใส่เสื้อยืดธรรมดาเนี่ยนะครับ ก็รู้สึกแย่ได้เหมือนกันนะครับ แต่การใส่ยูนิฟอร์มก็จะมีเรื่องราวของ equality ก็คือความเท่าเทียมกันด้วย และเชื่อผมนะครับ ตอนนี้ผมเป็นพ่อคนครับ <laughs> ผมมีลูกสองคน การมียูนิฟอร์มโคตรจะทำให้ชีวิตนั้นสบายแล้วก็นะฮะไม่ต้องมาปวดหัวตอนเช้าว่าลูกจะใส่อะไร แล้วคนอื่นเขาใส่อะไรกัน ใส่เหมือนกันนั่นแหละ มันก็น่ารักดีนะครับ เพราะสุดท้ายแล้วไปเรียนหนังสือมันไม่ได้อยู่ที่เปลือกนอกของชุดเครื่องแบบหรอกครับ มันอยู่ที่ head heart and hands ของนักเรียนครับ ว่านักเรียนเขาจะไปทำอะไรกันที่โรงเรียนจะได้อะไรจะได้ความรู้ความดี แล้วก็จะทำอะไรบางอย่างที่มีประโยชน์ แต่การใส่ยูนิฟอร์มคือการแสดง spirit ของ การเป็นหนึ่งของโรงเรียนที่เรารักและเราเคารพและเราให้เกียรตินั่นเองครับดังนั้นก็ฝากเป็นข้อคิดดีๆจากอาจารย์คริสในวันนี้นั่นเองครับ
Okay.